วันนี้เราจะมาดูความวุ่นวายในคาบเรียนวิทยาศาสตร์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 กันนะฮะทำไมพวกมึงไม่ใส่เสื้อกาว
ก็ยังไม่ใส่ยังไม่รีบ
โอเค โอเคพ่อเหี้ย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพามาดูความวุ่นวายในคาบวิทยาศาสตร์และพร้อม คิว แอนด์ เอ โยมนิ้วก้อยเตี้ยมาก นิ้วเตี้ยเออว้าว แพงว่ะแพงมึงกูจับภาพไว้ได้
อ่าส่วนภาพที่ห้านั่นก็คือเป็นการเปลี่ยนสีของน้ำตาลเมื่อได้รับความ
ทำไมมันโซ่ว่าแพ้แว่อย่างนั้นนะ
และสุดท้ายก็คือการต้ม อ่ะหนูตอบสิว่าอ่ะคิดในใจคิดในใจ
แล้วก็ มีคำถามสำหรับคนที่อยากเข้าห้องพิเศษครับว่าการสอบวิทย์คณิตแล้วก็การเข้ามาเรียนห้อง เอส เอ็ม พี อี ของพวกเรานั้น ของพวกเรานั้นดีหรือไม่ดีอย่างไร ถามว่า สอบวิทย์คณิตห้องห้องนี้มันยากไหม
มันก็แล้ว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 แต่คนมองอะนะแต่สำหรับเขาเขาว่ามันมันไม่ยากเท่าไหร่อะแต่ว่ามันออกเหลี่ยม
แล้วพอได้เรียนจริงๆมัน มันเป็นยังไงมันแบบมันน่าเบื่อหรือสนุกหรือวุ่นวายยังไง
จริงๆมันเหนื่อยมากกว่าเพราะว่ามันน่าจะมีงานเยอะส่วนเรื่องการเรียนมันก็มันก็โอเคนะมันไม่ได้ยากเกินความสามารถเรา
แล้วฝากถึงน้องๆที่จะสอบต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
จริงๆตอนที่เขาสอบเข้าเขาก็ไม่ได้อ่านหนังสือเหมือนกันนะแต่ว่าแต่ว่ามันก็สอบได้นะ
เออขอบคุณค่ะ ว่า เรียนห้องพิเศษเนี่ยมันยากไหมห้อง เอส เอ็ม พี อี วิทย์คณิต
ยากมาก
กูถามมึงค่ะ
ยาก
แค่นี้
แค่นี้ไป
กำลังจะเอาไม้นี้ไปให้เพื่อนกันนะคะ สวัสดีเพื่อน เรามี คิว แอนด์ เอ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกัน หนึ่งสองสาม แชะแชะเอ ถ้าถามว่าการเรียนห้องวิทย์คณิตมันยากไหม
ก็คิดว่ายากพอสมควรค่ะ แต่ก็ผ่านมันมาได้ เพราะว่า
แล้ว สำฝากถึงคนที่จะสอบเข้าห้องวิทย์คณิตแบบนี้ต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
วิธีเตรียมตัวคือสำหรับเราอ่ะเราไม่อ่าน แล้วเราใช้ความจำในการสอบแทน แต่ถ้าที่แนะนำนะคะ ให้อ่านหนังสือมาก่อน มันจะได้มีความคุ้นชินในหัว เวลาสอบก็จะง่ายขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอดาราท่านดัง เราจะมาถาม คิว แอนด์ เอ เขากันเถอะมา จะถามว่า
ว่า
การเข้าสอบห้องวิทย์คณิตแบบเราเนี่ยมันยากไหม
ยาก
แล้วพอได้เรียนจริงๆเนี่ยรู้สึกแบบน่าเบื่อตื่นเต้นหรือสนุกสนานยังไงบ้าง
มันก็มันดีมันดีเว้ยแต่แบบ แต่แบบคิดคิดอีกนิดมันดีมันดีไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีแต่แบบคิดอีกที <laughs> เออประมาณนั้น
แล้วฝากถึงคนที่จะสอบ ต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างแบบมีวิธีเตรียมตัวแบบไหน
ก็ อ่านหนังสือด้วยแต่ส่วนตัวแล้วไม่อ่าน <laughs> ก็แบบ ก็เตรียมตัวดีๆก็แล้วกันก็ประมาณนี้
ค่ะ แค่นี้
ใช่แค่นี้ไม่มีอะไรเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณดารานะคะ
เวอร์มาก
มีคำถามว่า
ว่า
การสอบห้องพิเศษวิทย์คณิตเนี่ยมันยากไหมพอพอได้เรียนจริงๆแล้วรู้สึกยังไง
มันจริงๆมันก็ยากนะแต่พอได้เรียนจริงๆมันก็รู้สึกว่า
รู้สึกนอน
อย่าไปกดดันเลย อย่าไปอย่าไปเครียดมาก เดี๋ยวตายไปก็ลืมเหมือนเดิมอย่าไปเครียดมาก
แล้ว
แต่เครียดนะ
แล้วฝากถึงคนที่อยากจะสอบอะครับต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
ก็อ่านหนังสือก็นั่นแหละอย่าไปเครียดเยอะสอบมันก็สอบเข้าหมดนั่นแหละแค่เราอ่านหนังสือแบบเรื่องที่เขาจะออกมาอะไรแบบเนี้ย
อ่าเป็นตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเพิ่งรู้ว่ามีสาระ
เห็นไหม
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาดาราท่านหนึ่งสองท่านเออ สวัสดีค่ะดารา
เสือก
คำถามโอ้โหแรงว่ะ
ว่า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 ไงคะ
มีคำถามสอง
วายพูดว่าอะไรนะ
การเข้าสอบห้องวิทย์คณิตมันยากไหม
ยากไหม ยากทำไม
หนึ่งสองสาม การเข้าสอบห้องวิทย์คณิตแบบเราเนี่ยมันยากไหมห้อง เอส เอ็ม พี อี
อ่าให้น้ำอิงตอบก่อนนะคะน้ำอิงยากไหม ไม่ยากค่ะ
แล้วเราพอได้เรียนจริงๆเนี่ยมันเรารู้สึกแบบสนุกหรือยากหรือยังไงไหม
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วถ้าฝากถึงคนที่จะมาสอบแบบเราเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
อ่า <laughs> เตรียมใจมาดีกว่า นอนเยอะๆ
การสอบห้อง เอส เอ็ม พี อี วิทย์คณิตแบบเราเนี่ย ขอดีดิ
ยาก
ขาย
โอ้ไม่เวอร์
แล้ว แล้วพอได้เรียนจริงๆเนี่ยมันมันรู้สึกแบบเหนื่อยหรือสนุกหรือยังไงไหม
ขี้เกียจมากค่ะ ขี้เกียจมาก
เนาะแล้วก็ฝากถึงคนที่จะมาสอบต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
นอนค่ะ นอนให้อิ่ม
เป็นคำตอบที่ดีมากเนาะการนอนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มาถามเอแคร์ว่า
ผมหล่อมาก
โอ้โห
ผมหล่อมาก
ไม่
ผมหล่อมาก
จะถามเอแคร์ว่า
ทำไมต้องเรียกว่าเอแคร์ด้วย
ถามแคร์ว่า อีกคนนี้อยากออกฝากไอจีหน่อยโอปอ สอบห้องวิทย์คณิตมันยากไหม
โคตรง่าย
ง่ายเลย
อนุบาลครับ
ง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมด
ถามโอมว่าเอาเปลี่ยนคำถามนะถามว่า
โอเค
ห้องเรียนพิเศษของเราเนี่ยมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงที่แบบเรียนห้องเรียนวิทย์คณิตมันเหนื่อยหรือสนุกยังไงบ้าง
เอาดีหรือไม่ดีอะคะข้อดีก็ได้ความรู้ค่ะได้ความสบายได้ทุกอย่างข้อเสียเหรอคะ ก็ ก็ก็ก็มีน้อยอยู่มั้งคะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่มาสอบที่นี่ให้เตรียมตัวยังไงกันบ้าง
ก็อ่านหนังสือเยอะๆค่ะก็ติวบ่อยๆแล้วก็ เต็มร่างกายให้พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ค่ะ
อันนี้ทำอะไรคะ
นางแอคกลางวันครับ
โอ้โห แรงมาก โอ้เขาทำการทดลองกันแต่เรามานั่งเล่นนะคะ เราอยู่กลุ่มเขาเราให้เขาทำคนเดียว อันนี้คือไม่ทำอะไรเลยนะคะ วันๆนั่งถ่ายแต่รูป คือมึงมาเรียนหรือเปล่า อันนี้แค่ชื่อยังลอกเพื่อน แค่มึงเขียนชื่อยังลอกเพื่อน มึงตึงก่อน ไปทำอะไรถามก่อน มึงทำอะไรทำทำไม ผมไม่ยอมห่วงบัง อันนี้ทำอะไรเหรอคะพี่
ทำใจครับเขาไม่รักผมหรอก
พี่ไม่นั่งแอคเฉยๆเหรอคะ
คุณคิดอย่างไรกับการมาทำรายการนี้
เราคิดว่าทุกคนนั้นได้เห็นเราเป็นพิธีกรรายการในเช้าวันนี้นะ ทุกคนจะได้รายงานสภาพอากาศมันเกี่ยวอะไรกันวะ ทุกคนจะได้รู้ว่า จะ
กูจะดำเนินรายการ
มึงไม่พูดอ่ะ
เดี๋ยวเว้ยปิดไม่ได้ที่นั่น แซมมี่โอ้ป๋าแซม คุณคิดอย่างไรกับการที่ได้ทำแลบในครั้งนี้รู้สึกเบื่อรู้สึกสนุก
กูเบื่อมึงมาก
ขอถามหน่อย มึงอธิบายการทำแลบครั้งนี้ให้ฟังหน่อย
อธิบายกันแล้วครั้งนี้ให้ฟัง
กูยังทำไม่เสร็จเลย
รู้เรื่องมึงรู้เรื่องเลยเปล่า
กูยังหาอุปกรณ์ไม่ครบเลย
นี่คือปัญหา
ใช่
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ
จ้า
คิดอย่างไรกับการที่ไม่ช่วยเพื่อนทำงานในครั้งนี้ อ้าวไอ้สัตว์
คิดยังไงกับห้องเรียนพิเศษคะ
คิดอย่างไรกับการมาเรียนที่นี่ครับ แต่ถึงคุณไม่เรียนที่ที่ใกล้บ้านกว่านี้
ก็มันใกล้บ้านกูสุดแล้ว
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ คุณคิดอย่างไร
มึงก็ยังอ่านไม่ออกเลยถามจริง อ่านไม่ออก น้องหมอ
อีโนตมึงด่าว่าอ่านไม่ออกทำไมมึงคนอย่างนี้
เอออ่านออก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 
หมอ
ลองจับแขนดูว่า
นี่นี่นี่ดูดู
ว่าคุณเย็นไหม
อ่านว่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไฮโด อะไรอ่ะ ก็ไก่หรือ อะไรอ่ะทอทหารเหรออุ้ยทอทหารทำไมตัวใหญ่จังวะ ใช่ไหม ตัวด้านหลังอ่ะ
ไอโอได น้องบูทำอะไรอ่ะ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับวันนี้ฝากไอจีนะหนึ่งสองสามติ้ง อีนี่ชอบไลฟ์ไปดูไลฟ์มันได้
วันนี้ว่าจะ
ชีวิตเกิดมาเป็นคน
ทดลองครั้งนี้พูดด้วยคำเดียวว่างงค่ะ
ขน่อยเสื้อวานทุกคนในฮอนี่งง
ข้าน้อยเชื่อว่าเกินครึ่งในฮอนี้ งงเออ
ผมหล่อมากครับ ขอบคุณครับ
เอาลงด้วยนะ เอาลงช็อตแค่ช็อตนี้ช็อตอื่นไม่ต้องเอาลง
เอารูปหลุดมาลง
เอาอีกเนี่ย
ลูกพี่มะยม
อย่าถ่ายตอนได้รับอนุญาต
เย้ มะยมล้างจานบอก
ตอนนี้นะคะก็ ตอนนี้ก็ เสร็จ เสร็จการทดลองเรียบร้อยแล้วโอ้
ยังไม่ได้ทดลองเลยนะคะ
ลูกมันเสร็จแต่ของเราไม่เสร็จ
การทดลองเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ทำอยู่แล้ว
ได้ทำได้ทำได้ทำ
อ่าแล้วมีแต่สัมภาษณ์เพื่อน
ได้ทำด้วยเหรอ
ได้ทำอยู่
อีกคลิปดิ หนึ่งสองสามถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งอ้าว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยินที่แก